สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันพุธสีเขียวเหนียวซับนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ ตื่นเช้ามารับแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะเฮงๆปังๆ สีเขียวเหนียวซับนะคะ ทุกคน เรากำลังจะเดินทางไปงานแสดงสินค้าเช่นเคยค่ะ วันนี้วันที่ 26 แล้วเนาะ 26 มีนาคม ปี 2568 ค่ะทุกคน รักจังออกงานแสดงสินค้ามาเดี๋ยวนับก่อนนะคะ เมื่อวานนั้นเราก็นับถึงวันไหนนะ 20 21 22 23 24 25 26 เรานับผิดวันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 7 ของงานแสดงสินค้าแล้วนะคะทุกคน รักจังออกงานแสดงสินค้าอยู่ที่สี่แยกศรีเทพา จังหวัดสมุทรปราการนะคะ แล้วก็เดิมๆรักจังก็จะออกงานแสดงสินค้าเนี่ยมาทุกปีนะคะ เป็นประจำทุกปี งานของเขาจะจัด 2 ครั้งนะคะทุกคน งานครั้งแรกของงานก็คือ เดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวาค่ะ งานนี้จะเป็นงานที่ใหญ่เพราะว่าจัดระยะยาวนะคะ ก็คือ 40 วันค่ะทุกคน แต่งานนี้วันที่รักจังมาลงเนี่ยเป็นงานรองซึ่งเป็นงาน จัดรอบ 2 ของปีนะคะ ในแต่ละปี เป็นงานรองมาจากงานหลักก็คือเดือนมีนาถึงเมษาค่ะ จัดแค่ 20 วันเองค่ะทุกคนอยู่ในช่วง ฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะว่าเรามาเจอสภาวะอากาศร้อนด้วยนะคะ ตอนนี้รักจังไม่ได้ออกบูธคนเดียวนะคะ มีพี่สะใภ้กับพี่ชายมาร่วมงานแสดงสินค้าด้วยค่ะ ด้านหลังนี้ก็คือเจ๊สมศรีมานะทิติการพี่สะใภ้ของรักจังเองนะคะ แล้วก็ส่วนคนขับดูแลนะคะ ตลอดการเดินทางของรักจังในงานนี้ก็คืออาเฮียค่ะ พี่ชายนะคะ พี่ชายของอาเฮียอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราร่วมเดินทางกันประมาณ9โมงปกติรักจังจะเดินทางเช้ากว่านี้นะคะ แต่วันนี้อาจจะสายนิดนึง งานเปิด 10 โมงเช้านะคะ ทุกคนถึง 3 ทุ่มค่ะ ใครมีเวลานะคะ มา เขาเรียกว่ามาอุดหนุนสินค้าของรักจังแล้วก็พี่สะใภ้ด้วย พี่สะใภ้ขายหมวกแสนสวยค่ะ วันนี้ได้ใส่หมวกมาไหมคะอ้าวเป็นใบเดิมเหรอคะ
ใบเดิมค่ะ
ใส่หมวกแสนสวยเหมาะกับฤดูร้อนนะคะ ของเมืองไทยแล้วเนาะใช้หมวก ในการ เรียกว่าในชีวิตประจำวันเราใช้กันอย่างแน่นอนอย่างไอเฮียพี่ชายเนี่ยก็จะใช้หมวกเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะอากาศ สภาพแบบไหนก็ต้องใช้หมวกนะคะ เพราะว่าเมืองไทยเราเป็น สภาพอากาศร้อนอยู่แล้วเนาะดังนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ มาอุดหนุนกันได้ค่ะ มีหมวกสวยๆงามๆทุกคนสามารถมาเลือกได้เลยนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยอย่างมากเลย ส่วนของรักจังนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นกางเกงที่โละเซลล์สต็อกต่ำกว่าทุน ทุกคนค่ะพูดถึงกางเกงของรักจังนะคะ ใครมีเวลามาอุดหนุนได้เพราะว่ารักจังตั้งใจจะเซลล์แล้วก็โละไม่แน่นะคะ ทุกคนงานหน้ารักจังอาจจะไม่ได้ลงสินค้ากางเกงก็ได้ เพราะตอนนี้กางเกงของรักจังไม่มีไซส์แล้วค่ะเพราะเป็นกางเกงที่ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้รักจังไม่ได้เพิ่มเติมจำนวนไซส์ขึ้นมาใหม่ เพราะว่าตั้งใจจะโละเลสต็อกให้หมดไปอะค่ะทุกคนตั้งใจที่จะปิดกิจการจะไม่ได้ขายกางเกงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่า ที่เรียกว่าสต็อกเยอะเพราะว่ารักจังไม่ได้ขายออกงานแสดงสินค้านี่มาประมาณ5 ปีไหมโควิดน่าจะ
ประมาณ
โดยประมาณ5 ปีค่ะทุกคนทำให้สินค้าคงค้างสต็อกมากมายอีกอย่างแล้วตอนนี้ลำพังตัวรักจังเองก็จะไม่สะดวกในการที่จะมาขายสินค้าตัวนี้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้รักจังไปใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่ บ้านสวนที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วนะคะทุกคนใช้ชีวิตบั้นปลายในชีวิตในวัย60อย่างมีความสุขแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจก็ไม่เหมือนเดิมทุกคนเชื่อไหมว่าการค้าการขายก็ไม่เหมือนเดิมอย่างรักจังมาขายสินค้าตรงเนี้ยค่ะบอกตรงเลยปีนี้เป็นปีที่แปลกมากๆเชื่อว่าทุกคนจะเจอสภาวะแบบนี้กันทุกคนนะคะเพราะว่าตอนนี้สินค้าออนไลน์มาแรงแรงมากๆดังนั้นก็อย่างที่บอกมันเป็นยุคอวสานของการขายสินค้าที่ ตามเขาเรียกว่าอะไรตาม โดยตรงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าจะชอบออนไลน์กันเยอะเลยนะคะดังนั้นก็อย่างที่บอกแหละเป็นช่วง ได้เวลาของรักจังแล้วล่ะค่ะที่รักจังจะปิดตัวอย่างถาวรเลยนะคะทุกคนการที่จะขายกางเกงเพราะรักจังขายกางเกงตัวนี้มาประมาณ น่าจะโอ้20 กว่าปี30 กว่าปี30 กว่าปีแล้วค่ะทุกคนเนี่ย อ๋อยังไม่ถึงเราต้องไปจ่ายตรงนู้นเนาะ30 กว่าปีแล้วค่ะทุกคนได้เวลาที่จะต้องพักผ่อนประมาณพักผ่อนคือตามวัยของเราตอนนี้เราจัง60แล้วนะคะทุกคนก็จะไปพักผ่อนชิลๆมันก็ไม่ถึงกับต้องชิลๆเรายังต้องทำมาหาใช้จ่ายอยู่เหมือนเดิมค่ะทุกคนเพียงแต่ว่าชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเรามา วิ่ง ออกงานแสดงสินค้าแบบนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอีกอย่างเราจะไปใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่บ้านสวนแล้วอย่างที่บอกทุกคนแล้วนะคะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้พบกับรักจังในชีวิตประจำวันที่บ้านสวนทุกคลิปหรือว่าทุกวันก็อยู่ที่ว่าวันนั้นรักจังจะสื่ออะไรให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะแล้วติดตามชีวิตของรักจังอีกนะคะทุกคนค่ะพบกันที่บ้านสวนนะคะแต่ว่าในช่วงนี้รักจังก็จะอาจจะมีคลิปอยู่ในงานแสดงสินค้าคลิปเดินทางนะคะทุกคนก็จะได้เห็นขอบคุณทุกคนนะคะคลิปนี้ยาวแล้ว <laughs> เราจะบ๊ายบายทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะกับพี่สะใภ้กับพี่ชายนะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่งานค่ะเพื่อทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ